ดาราสาวตอบดราม่าเกาะแฟนรวยหลังนักธุรกิจพันล้านคุกเข่าขอแต่งงาน ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวแล้วจ้าสำหรับนักแสดงยูทูบเบอร์ชื่อดังนัตตี้นันทนัท ฐกัดกุล หลังจากที่แฟนหนุ่มแมนณัฐภูมิเหล่าสถิรวงศ์เจ้าของโรงงานพันล้านคุกเข่าขอแต่งงานไปปีเมื่อ สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ล่าสุดนัตตี้ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการว่ามาดิวิทลินลี่แอนมารี อี พี ศูนย์จุดสี่หก ซึ่งบางช่วงบางตอนนัตตี้ได้เปิดใจถึงกระแสดราม่าเกาะแฟนรวยที่บ่อยครั้งถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์โว้ โดยเธออธิบายเพิ่มเติมว่าสำหรับตี้คือเขามีอะไรก็มีของเขา แต่เราไม่มีอะไรเลยเหรอ สำหรับเราการสร้างครอบครัวคือคุณมีอะไรมา เรามีอะไรมาแล้วเรามาสร้างด้วยกันทำให้มากขึ้นเรื่อยๆ หมดยุคแล้วไหมที่ว่าผู้ชายรวยเท่านั้นแล้วฉันจะสบาย ตี้ว่ามันไม่ใช่ความคิดของผู้หญิงยุคนี้แล้วมั้ง อัญญประกาศคู่ จริงๆจะแต่งงานปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่แมนขอตี้เร็วเพราะพ่อตี้ป่วยเลยทำเหมือนให้เขารับรู้ ซึ่งความพร้อมของเราทั้งคู่คือปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า